เขาไม่มีอารยะเลยนะคะเพราะว่าคนของเราเนี่ยกับฟังอย่างมีสติแล้วคนของเราก็เป็นคนรากหญ้าคนตัวเล็กตัวน้อยกับฟังอย่างมีสติได้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเหล่านั้นเลยแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้คนที่มัน uncivilized คือคนที่ไร้อารยะเนี่ย
ค่ะ
ก็มักจะโผล่หน้าไปเรื่อยๆแล้วก็เอายศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นมากดทับคนอื่น
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จักอายว่าตัวเองไอ้พฤติกรรมที่มันออกมา มันพฤติกรรมที่ไม่สม
ค่ะ ค่ะไม่สมกับใช่ค่ะถูกเลย
กับชาติตระกูล ถูกไหม
ถูกค่ะ
พฤติกรรมที่ไม่สมกับชาติตระกูลความรู้ความสามารถการศึกษาหรือเป็นที่อับอายของมหาลัยที่ไปเรียนมาอะไรแบบนี้หรือประเทศต่างๆที่ได้ไปทำการศึกษามาเนี่ยคือการกระทำแบบนี้มันทำให้
มัน
พวก สถาบันเหล่านั้นตกต่ำลงด้วยจากการกระทำของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะที่เราพูดแล้วนะคะคราวที่แล้วเราก็พูดว่ากลุ่มการฟังต่างๆเนี่ยพวกที่ฟังเนี่ย ก็มักจะให้เหตุผลของตัวเองโดยที่ว่าเขาขาดการฟังที่มีสตินะคะดังนั้นเวลาเขาพูดแล้วเขาก็จะมีเหตุผลว่าก็มันเลวก็มันอย่างนั้นอย่างนี้ก็มัน
อ่าฮะ
คดี112นี่อะไรเงี้ยนะคะคือไม่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดอย่างไม่ได้เข้าใจด้วยว่าฟังแล้วต้องเข้าใจด้วย ไม่เข้าใจ ว่าสิทธิของผู้ต้องหาหรือจำเลยคือไม่ได้สนน่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะไม่ใช่พวกฉัน เพราะเป็นพวกเธอปั๊บเพราะฉะนั้นชุดความคิดมันมาหมดเลย
ใช่ ใช่
บอกจะเอาร่างกลับสู่ประเทศไทยนี่คือทนไม่ได้ละ จะกลับคืนแผ่นดินเนี่ยก็ขอโทษนะคะท่านพิวันเป็นคนไทยนะ เกิดและโตเมืองไทยค่ะ
แล้วท่านก็เป็นนักเรียนในร้อยเหรียญทองนะคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่า
เป็นอาจารย์ในร้อยด้วยพี่แมว
เป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยด้วยแล้วเขาท่านก็เป็นนักเรียนเหรียญทองด้วย
ค่ะ
แล้วท่านก็รับการศึกษาอย่างดีนะแล้ว
ได้ทุนไปเรียนต่อค่ะ
ท่านก็จบวิศวะด้วย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในกรณีการศึกษาของท่านก็ดีกว่าคนหลายคน
ค่ะ
นะคะดีกว่าคนหลายคนเลยแล้วก็ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของท่านเนี่ยนะคะถ้าหากว่าท่านยังดำรงตำแหน่ง ในอาชีพทหารอยู่เนี่ยนะคะก็ท่านอาจจะดำรงตำแหน่งที่สูงส่งกว่าคนบางคนที่มารับตำแหน่งสูงส่งอยู่ปัจจุบันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เพราะฉะนั้นมันไม่มีสิทธิ์อะไรเลยที่จะไปประณามท่านนะคะแต่นี้ในกรณีที่พอคุณฟังอย่างไม่มีสติปุ๊บเนี่ยคุณก็มีชุดไอ้ความคิดที่คอยประณามคนอื่นนะแล้วก็คอยล่าแม่มดคอยหาผู้ที่ถูกประณามเขาเรียกว่า
อาจารย์ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
blame hunting
ค่ะ
นะล่าตัวคนที่กระทำความผิดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ฟังอย่างไม่มีสติเนี่ยก็จะ ต้องการที่เป็นฝ่ายถูกคือ being right
ค่ะ
ต้องการที่เป็นฝ่ายถูกนะคะเพราะฉะนั้นต้องควานหาตัว
ถูกต้องเลย ค่ะ
คนที่ผิดให้ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อในกรณีนี้มันมีปัญหาว่า ในกรณีของการอะไรล่ะการจำนำข้าว ในกรณีของการจำนำข้าวเนี่ยซึ่งในกรณีของท่านอดีตนายกเนี่ยท่านก็ทำตามขั้นตอนต่างๆเลยแต่พอมันมีปัญหาขึ้นมันก็ต้องควานหาตัวผู้ที่กระทำผิดให้ได้ต้องควานมาให้ต้องหาตัวคนที่เบรฟให้ได้โดยทุกวิถีทางโดยชุดความคิดทุกชุดในขณะที่ในรัฐบาลชุดอื่นๆเนี่ยก็กระทำอย่างเดียวกันกับกรณีของข้าวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหามากมายมีการคอร์รัปชันมากมายแต่คุณก็ไม่ควานหาตัวผู้กระทำผิดเพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกันถูกไหมคะ
แล้วก็ยังปล่อยให้คดีบางคดีก็หมดอายุความนะคะ
อ่าฮะ
บางหน่วยงานนะคะหน่วยงานองค์กรอิสระเนี่ย ก็ทำเรื่องเสียหายก็ต้องขออนุญาตนะคะเพราะว่าเราพูดแล้วว่าที่นี่เป็นเรื่องของความจริง
ใช่
ทำให้ประเทศชาติเนี่ยสูญเสียเงินทองมหาศาลจากการคอร์รัปชันของคนบางคนบางกลุ่ม
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่และในนี้เพราะว่าไอ้การ ท่านจูเลียนก็บอกว่าการที่ต้องพยายามหาควานต้องพยายามควานหาตัวผู้กระทำผิดให้ได้เนี่ยเพราะว่าถ้าเราสามารถกล่าวหาว่าคนอื่นกระทำผิดได้เนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าทำให้เราอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าและสามารถตัดสินคนได้จากไอ้สถานะที่เหนือนั่นน่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเราอยู่ข้างบนเราก็ชี้ลงมาเลย
ค่ะ
มึงผิดมึงผิดมึงเลวมึงชั่วอะไรต่างๆนานาเนี้ยนะคะแล้วก็ทำพอเราประณามคนอื่นได้มันก็ทำให้เรารู้สึกสูงส่งขึ้นมา
ค่ะค่ะ ตัวเองจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเลย
อัพตัวเองขึ้นมานะแล้วก็กดทับคนอื่นให้ต่ำลงนะคะแล้วเราจะรู้สึกดีที่ได้กระทำการแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เหตุผลต่างๆที่มาใช้มันเป็นเหตุผลที่ใช้ไม่ได้เลยไอ้ชุดของเหตุผลและชุดความคิดแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้เลยเพราะคุณฟังมาผิดผิดแล้วคุณก็พยายามล่าตัวแม่มด
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วคุณก็พยายามอัพตัวเองขึ้นที่จะประณามคนอื่นโดยที่ไม่ดูตัวเองว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คิดหรือทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อย่างที่ท่านอาจารย์แมวว่าแล้วนะคะก็คือใน วิชาอาชญาวิทยาเราจะพูดเรื่องนี้เลยนะคะว่าคนที่ทำผิดเนี่ยมันจะมีชุดมันจะมีพฤติกรรมอะค่ะว่า
อ่าฮะ
จะพยายามหาเหตุผลฉันทำเพื่ออะไรทำไมฉันถึงทำแบบนั้น
อ่าฮะ
แล้วก็จะทำให้ตัวเองสิ่งที่จะทำเนี่ยมัน legitimize นะคะคือมีความชอบธรรม
อ่าฮะ ถูก
สามารถจะเที่ยวไปแบบว่าคนนั้นว่าคนนี้เพราะฉันเนี่ยถูกต้องแต่จริงๆแล้วถ้าเราคิดจริงๆเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ6 เดือนที่แล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยคนคนนี้ก็ลืมตัวเหมือนกันเพราะตัวเองก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ
ใช่
นะคะแล้วกับการตอนนี้ตัวเองเป็นคนที่ถูกต้องที่สุด
อ่าฮะ
แล้วก็บางทีก็ในบางเรื่องเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ในการฟ้องร้องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าที่เราทราบนะคะตั้งแต่ตุลา6 ตุลามาแล้วเนี่ยนะคะ ปี 19เนี่ยก็มีการยัดข้อกล่าวหาให้กับนักศึกษาธรรมศาสตร์ว่าเป็นคอมมิวนิสต์ต้องการล้มสถาบันเหมือนกัน
ใช่
พอจะพิสูจน์ได้ก็ใช้เวลานานนะคะว่าธรรมศาสตร์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วแม้แต่
มีอุโมงค์
อุโมงค์ใต้น้ำพี่แมวลอดไปตรงนู้นตุ้มก็พยายามไปหานะคะพอได้มีโอกาสไปเดินตึกลมก็พยายามไปดูซิมันมีห้องใต้ดินไหมที่จะเป็นอุโมงค์เดินไปถึงฝั่งศิริราชนะคะไม่มีนะคะยืนยันนะคะไม่ปรากฏ แต่ว่ามีท่านอาจารย์คนหนึ่งท่านไปค้นไปขุดข้างหน้าตึกคณะสังคมสงเคราะห์ค่ะเจอปืนใหญ่ นะคะอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะเพราะเป็นปืนใหญ่สมัยโบราณซึ่ง ที่กองทัพบกเข้าไปตั้งไว้ข้างหน้าที่ทำงานเขานะคะคนละเรื่องนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามพูดนะคะให้เข้าใจว่ามันเป็นชุดความคิด
ใช่
ของคนที่ต้องการพยายามให้ตัวเองมีความชอบธรรมในการที่จะไปกดทับเหยียบทับคนอื่นเขาว่าฉันทำถูกและฉันปกป้อง
อ่าฮะ
สิ่งที่ฉันทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนก็จะชื่นชมอีกนะคะ
ใช่
นี่มันกลับตาลปัตรค่ะนะคะกลับตาลปัตรมากๆเลยกับสิ่งที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์แมวบอกแล้วว่าการศึกษาก็สูงส่งนะคนกลุ่มเหล่านี้นะคะเรียนก็เรียนเมืองนอกเมืองนา
ชาติตระกูลก็ดี
ค่ะรู้ความหมายจริงๆว่าประชาธิปไตยเสียงของประชาธิปไตยมันคืออะไร
อ่าฮะ
แต่กลับมาเราไม่เข้าใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีคำตอบในอีกวันหนึ่งนะคะคือวันพรุ่งนี้เราจะมีคำตอบให้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แล้วไอ้ชุดความคิดที่เที่ยวมาล่าแม่มดเนี่ยหรือว่ามาแบบประณามคนอื่นว่าเลวแล้วก็ตัวเองถูกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นชุดความคิดที่เกิดจากการที่เราไม่ยอมรับอีกฝ่ายหนึ่งเราไม่ยอมรับ
ค่ะ
การกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเลยไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วก็แบ่งขั้วถูกผิดชัดเจนนะคะแล้วก็มีอคติ prejudice อย่างแรงอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีความเกลียด
ค่ะ
เห็นไหมคะ
เกลียด
มีความเกลียดชังอย่างที่ตุ้มเคยถามพี่เมื่อคราวที่แล้วว่าเฮ้ย ในกรณีที่เรามาพูดกันเนี่ยอย่างพี่เป็นนักกฎหมายพี่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่พี่พยายามศึกษาเรื่องอื่นเพื่อจะมาพูดกับประชาชนให้ประชาชนมีความรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตุ้มก็ถามว่าอ้าวแล้วคนอื่นๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งล่ะเขาก็ไม่ได้มีความรู้ทุกเรื่องแต่เขาก็ได้รับเลือกไปเป็นแบบสภาอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ใช่ค่ะ
ผู้ป่วยแห่งชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็สามารถค้นคว้าได้หรือเปล่าพี่ก็บอกมันค้นคว้าอะไรไม่ได้หรอกเพราะเขามีความเกลียดมีอคติมีการแบ่งขั้วถูกผิดอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะทำให้เขาพัฒนาความรู้อะไรได้เลยนอกจากไปหาข้อมูลอะไรมาก็แล้วแต่ที่มากดทับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว
ค่ะพี่แมวนอกจากนี้หาข้อมูลมาเสร็จหยิบมาเฉพาะประเด็นที่จะเข้าข้างตัวเองอ่ะ
นะคะ ใช่ ถูก
โดยใช้หลักวิชาการนั่นแหละแต่มันเล่มเดียวกันแต่ว่ามันบางส่วนซึ่งเขามีการอธิบายว่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ
ใช่ ใช่
แต่ไม่เอาตรงนั้นมาพูด
ใช่อย่างกรณีนี้ไงที่เป็นขำมากเลยกรณีที่แบบแจกเงินชาวนา
ฮ่าฮ่า
ไร่ละพันก็บอกว่าไม่ใช่ประชานิยมไม่ใช่ประชานิยมอ่ะแล้วเขาเรียกอะไรคะ
ฮ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วไง แล้วชาวนาจะทำไงคะเนี่ยเพราะจริงๆแล้วชาวนาเขาเช่าที่นะที่เขาทำนาหลายคนนะ
แล้วเรียก จะเรียกว่าเครื่องแบบนิยมหรืออะไรก็ไม่ทราบนะ <laughs> ประชานิไม่ใช่ประชานิยมไอ้ประชานิยมมันต้อง
เอาอันนี้มั้งคะฉันรัก
รัฐบาล
ชาวนาค่ะฉันรักชาวนาอยากให้แต่ไม่ใช่ประชานิยม
เออ ใช่ ต้องเป็นรัฐบาลชุดเก่าประชานิยมแต่รัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่ประชานิยมเนี่ย
ค่ะ พี่แมว ขอนิดนึงนะคะขอแทรกนิดนึงเรื่องนี้สำคัญมากเลยเรื่องการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินค่ะ
อ่าฮะ
พอบัญชีบางคนมันรวยแบบพี่แมวมีเงินเป็นล้านไหมเนี่ย ทำงานแทบตายค่ะ
ไม่มีค่ะรวยค่ะมีเป็นล้านอ่ะแต่ไม่ได้มีร้อยล้าน
หัวล้านตอนนี้หัวล้านนะคะอาจารย์ตุ้มก็หัวล้านนะคะเนี่ยคือแบบพอมีประเด็นเรื่องแบบมีเงินซึ่งมันมากผิดปกติเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
เขามีก็บางคนก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าต้องเข้าใจบางคนเขาเมียรวย
อ๋อ
นอกจากเมียรวยบางทีเขามีพ่อแม่ซึ่งโดยเขาให้สมบัติกันมา
อ๋อ
ให้เข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่ามาคิดอย่างงู้นอย่างนี้พวกนี้เป็นคนดีเป็นคนดี
แล้วเป็นเขยรักเหรอ ถ้าเมียรวยนี่หมายความว่า
เป็นคนละค่ะ
แล้วคนนี้เป็นเขยรักใช่ไหมอ๋อพ่อแม่นี่เขาให้เงินลูกเขยด้วยเหรอ
ใช่ เขาให้ลูกสาวเขานะแต่คราวนี้เขาถือว่าเป็นแบบผัวเมียเป็น
เออแล้ว ไม่ใช่
คนเดียวกันหรือเปล่าคะ
ไม่ทรัพย์ส่วนเมียก็ส่วนเมียส่วนผัวก็ส่วนผัวสิแล้วจะมา declare ยังไงล่ะ
ค่ะ
เวลา declare ส่วนเมียก็ส่วนเมียถ้าพ่อแม่ให้เมียมันก็เป็นอยู่บัญชีของเมีย
เขาก็ต้องเขียนว่าเป็นสินส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถ้าส่วนผัวก็ส่วนผัวมันไม่ได้มามั่วซั่ว
ไม่ใช่ให้มาเป็นบริคนอะไรแบบรวมไม่ใช่
มามั่วซั่วแล้วบอกเมียรวยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่คนละเรื่องกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่แมว
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ค่ะพี่แมวอีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าเป็นเงินหลวงนะคะมันมาเข้าบัญชีตัวเองได้เหรอ
เออไม่ได้อยู่แล้ว
เงินสหกรณ์นะคะเขาดูแลสหกรณ์แล้วเอาเงินสหกรณ์มาใส่บัญชีตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
เอ๊ะทำไมมันแปลกๆหรือวิธีการที่เขาทำ
แล้ว ดอกเบี้ยล่ะ
ดอกเบี้ยใครได้ตุ้มก็ยังงงเนี่ย
แล้วดอกเบี้ยเป็นของใครอ่ะ ก็งงนะ
ค่ะงงเลย
เออมันไม่ใช่หรอก
แล้วจริงๆมันเป็นบัญชีสมมติว่าประธานสหกรณ์เขามีหน้าที่เซ็นแต่เงินนั้นมันไม่ใช่ของประธาน มันของสหกรณ์อย่างสหกรณ์ออมทรัพย์ธรรมศาสตร์นะคะเรามีสหกรณ์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจระบบสหกรณ์นะ
มันต้องแยกเป็น ใช่ ต้องเป็น ในระบบเนี่ยนะถ้าเป็นเงินของสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้องแยกบัญชีต่างหากหรือว่าถ้ามันเข้าบัญชีคุณก็ต้องระบุชัดเจนว่ามีใครบ้างที่เซ็นร่วมกับคุณที่จะมีการเบิกถอนได้เพราะจะได้เข้าที่เช็คกันได้ไง
ค่ะ
ใช่ไหมแต่มันมาเข้าบัญชีชื่อส่วนตัวนี่มันแปลกมาก
ค่ะ
เพราะมันมีดอกเบี้ยงอกเงยขึ้นมาแล้วดอกเบี้ยงอกเงยนั้นเป็นของใครมันก็ยังเป็นบัญชีของสหกรณ์อยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะว่าเกิดอะไรขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ไอ้การฟังอย่างมีสติเนี่ยconscious listening เนี่ย
ค่ะ
มันจะก่อให้เกิดความเข้าใจ มันจะ ทำให้เกิดความเข้าใจ คนอื่น
อืม
ฝ่ายอื่น
ค่ะ
ได้นะคะแล้วมันก็ทำให้มันยับยั้งเราจากการที่พยายามลดทอนความเป็นมนุษย์ของบุคคลอื่น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้น บรรดานักการเมืองทั้งหลายผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยก็ต้องฟังเสียงประชาชนไม่ใช่ฟังกันเอง
ถูกต้อง ค่ะ
ไม่ใช่ฟังกันเองไม่ใช่ฟังพวกเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ เกณฑ์พวกเดียวกันไม่ใช่เกณฑ์ค่ะแบบปากว่าตาขยิบนะคะเรียกพวกเดียวกันเข้าไปเป็น กรรมการร่วมกันไปเป็นสภาร่วมกัน
ค่ะค่ะ อืม
อะไรด้วยกันแล้วก็ฟังกันเองพูดกันเองเออกันเองนะคะ
คือพี่แมวบอกแล้วว่าคนประเภทเดียวกันมันจะมีการดึงดูดกันเพราะฉะนั้นแนวคิดต่างๆมันจะดึงดูดกันมันจะไม่มีการโต้แย้งใดทั้งสิ้นนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเกิดประเด็นพวกนี้ว่าเอาพวกกันเองมาเป็นทำงานด้วยกันเนี่ยลำบากค่ะ
ใช่แล้วไอ้การแก้ไขปัญหาทางการเมืองก็ไม่ใช่ว่ามานั่งสนทนากันก็คือการสนทนากันโดยไม่มีการฟังอ่ะ คือสนทนากันโดยมันไม่ผ่านหูมันไม่ได้ผ่านสมองสนทนากันโดยแต่ละคนก็มีเครื่องกรองของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะมีข้อยุติได้ยังไงในเมื่อเวลาตุ้มพูดปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกโอ้ยแย่อาจารย์ตุ้มมาพูด โอ้ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพอตุ้มฟังอีกฝ่ายก็บอกโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยคือถ้าเรามีเครื่องกรองส่วนตัวของเราปุ๊บเนี่ยในกรณีมันสนทนาไม่ได้มันต้องฟัง
ค่ะต้องฟังก่อน
เพราะฉะนั้น ต้องฟังฟังอย่างมีสติด้วยนะฟังอย่างมีสติแล้วก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีเครื่องกรองของเราแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเครื่องกรองนี้เราออกไป
ค่ะ
แล้วก็ฟังอย่างมีสติแล้วเพื่อจะหาทางแก้ไขปัญหาจริงๆตราบใดที่ยังไม่มีการฟังอย่างมีสติเราก็ไม่มีทางจะได้รับเสียงของประชาธิปไตยได้เลยนะคะ
ค่ะโอ้อันนี้จริงๆเลยนะคะฟังยังมีสติแล้วเราก็จะต้องมาพูดคุยกันแบบโดยที่ว่าปราศจากอคติด้วย
อ่าฮะ ใช่
นะคะแล้วก็ถึงจะได้มาถึงข้อสรุปว่าและที่สุดแล้วเนี่ย ต่างฝ่ายจะเดินกันมาเพื่อเจอกันตรงจุดไหนโดยที่จะ
ใช่
ลดละนะคะเลิกบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองคิดว่าอันนั้นใช่นี่ใช่มันไม่ใช่ค่ะ
ใช่
และจะต้องมองคือตอนนั้นขณะนี้ผู้ประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นจะต้องมองประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ใช่ต้องฟังเสียงประชาชนไม่ได้ฟังเสียงกันเอง
ค่ะ ค่ะต้องฟังเสียงประชาชนจริง
แล้วการฟังนี่ก็ต้องฟังแบบให้มันขมวดปมได้ไม่ได้ฟังแบบขยายความนะคะแล้วก็ฟังก็ฟังแบบไม่ได้ฟังแบบเอ้ยวิพากษ์วิจารณ์โอ้ยดีที่พูดแล้วไม่ได้เรื่องเลยต้องฟังแบบมีแบบว่ามีความอะไรล่ะเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าอ๋อที่เขาพูดมาอย่างนี้เพราะเขามีความหมายอย่างนี้
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วประการที่สุดท้ายก็คือฟังไม่ได้ฟังว่าเราถูกอย่างเดียว
อืม
นะคะแต่ฟังด้วยความสนอกสนใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันมีประเด็นอะไรบ้างที่เราจะเอานำมาพิจารณาได้อะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ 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 หรือเราจะต้องแก้ไขอะไรบ้างหรือเปล่าที่เขาพูดเนี่ยนะคะว่าหมายถึงว่าที่เขาพูดอาจจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเขาไม่ไหวแล้วเนี่ยเราก็ต้องฟังค่ะ
ใช่ ค่ะ
ฟังเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จบกันด้วยเพลงนะ
ค่ะ
Wind Beneath
ค่ะ
My Wings นะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะก็จะให้พี่น้องฟังกันเต็มๆไปเลยเพลงนี้ค่ะ
แล้ว ค่ะ ค่ะ เราพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะท่านอาจารย์แมวและอาจารย์ตุ้มขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ